หนูไม่กลัวว่าพวกพี่จะไม่มีอะไรดมกันหรอก พวกพี่มีตัวเลือกเยอะ หนูเห็นแล้วล่ะ เยอะมากเลยนะ ใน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  X อ่ะ เออ เยอะมากเลย ดีกว่าหนูอีก รู้เปล่า พี่อายุสามสิบสี่ค่ะ กำลังจะเข้าสามสิบห้า วันที่สี่กันยานี้ค่ะ เพราะฉะนั้นหนูต้องสำรวมแล้วนะต่อไปเนี้ย หนูอยากจะมีอนาคตดีๆ แล้วก็ ดึงดูด งานดีๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะยอมรับว่ากางเกงในได้เงินมาง่ายจริง เพราะด้วยความที่เราคิดว่าเราได้เงินมาง่าย เราเจออะไรเนี่ย เราก็ตัดสินใจรับมาซื้อมาอุปถัมภ์มา เพราะคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ แต่ฝนควรจะ ใช้วิธีเนี้ยทำอย่างอื่นแล้วล่ะ เพราะและอย่างเบื่อด้วย <laughs> เบื่อ เบื่อกับการที่ต้องมานั่งตอบไลน์แบบ เฮ้ย เป็นอะไรที่แบบ หืม บางทีเจอลูกค้านี่เขาไม่ เขาไม่แบบปราณีเราเลยนะ เขาพูดจาแบบ อุ้ย บาดหมางมาก ก็ ก็คิดซะว่าแบบ เฮ้ย ทนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่า มันจะมีอะไรดีๆเข้ามา ฝนเชื่อว่า ฝนโอเคนะ ถ้าฝนเก็บเงินพอมีพื้นฐานของตัวเองไว้ต่อยอดอะ ต่อให้อดเดือนสองเดือน หรืออาจจะร้อนเงินหน่อย ฝนว่าฝนไม่ ไม่แย่ไปเหมือนตอน ตอนโควิดอะที่ฝนตั้งตัวไม่ทันอะ แล้วมาขายไส้กรอกอะอันนั้นนะโหแย่ลำบากมากเลยนะ ตอนนั้นน่ะ เป็นอะไรที่แบบแม่งเอ้ยหน้าเนื้อพังหมดเลย หน้าฝนนะยังอยู่เลยนะไอ้คราบความทรงจำกับไส้กรอกอะ